สวัสดีวันปีใหม่ทุกคนนะคะ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
วันนี้เราได้ของขวัญวันปีใหม่และวันเด็กมาจากป๊าป๊าและหมามาและก็ญาติผู้ใหญ่ด้วยค่ะ จะเริ่มจากอ่างเปารีวิวก่อนนะ
อ่าหนูมีหนูซื้อกล่องสุ่มมาสี่กล่องครับมาสี่กล่องครับ และอีกสามกล่องเดี๋ยวหนูจะมาแกะคลิปหน้านะครับ
กล่องสุ่มอะไรอะคะปังเปา
Transformer ครับ
อ๋อ
อาจจะได้ตรงนี้นะ
ด้วย
ลุ้นลุ้น
เฮ้ย ดูการ์ดก่อนนะเนี่ย อืมได้ตัวอะไรครับ
อู้
ได้สีอะไรเนี่ย
นี่ครับตัวนี้ครับ
สีอะไรครับสีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
ฮะ สีทองก็เปล่า
สีเหลืองหรือสีทองก็ได้
โอเคนะเอาให้พี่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 น้องๆเขาดูสิ นี่
อืมไหนดูตัวตรงข้างกล่องสิครับ เป็นตัวแบบไหน
ตัวข้างกล่องไหนตัวตัวนี้
เดี๋ยวเราค่อยต่อกัน ตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า โอเค เป็นตัวนี้
เราได้มาจากที่ไหนครับ
อืมอิมซัมโล
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมกาบางนา
เมกะบางนาครับ
วันนี้หนูไปซื้ออะไรที่เมกะกันคะ
ไปซื้อ
อืมไปซื้อ ของของ
สองของขวัญวันปีใหม่ให้ป๊าป๊าค่ะ แล้วก็เราไปช็อปซาริโอ แล้วก็ช็อปรองเท้า Skechers นะคะ ของหนูก็จะมีเป็นตัวครีมทามือกับลิปลิปมันค่ะ แล้วก็จะเป็นกล่องใส่เครื่องสำอาง กล่องดินสอกับกล่องเก็บเหรียญค่ะ ส่วนวันนี้อังเปาครับ อังเปาครับ อังเปาครับ วันนี้เราได้ของขวัญจากใครมาด้วยครับ เราได้ของขวัญจากญาติผู้ใหญ่มาด้วยค่ะ
จาก ญาติผู้ใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นข้างในที่เป็นของขวัญนะคะ
มาด้วยครับ แล้ว แล้วอันนี้เราอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เหรอครับ
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้คือกระเป๋าดินสอครับ
ซื้อมาจากช็อป
ซื้ออันนี้ซื้อมาจากซาริโอค่ะ ทั้งหมดนี้ซื้อมาจากซาริโอหมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นครีมเซราวีนะคะ คือเราไปเจอมานะคะ แล้วแม่ก็บอกว่าตัวนี้เขาแนะนำกันค่ะ
พี่ยง พี่ยงแล้วทำไม
มันใช้ดีมาก
แล้วพี่ยงผิวอ่อนแอด้วย
ใช่ค่ะก็เลยซื้อมา อันนี้ใช้ดีมาก ส่วนวันนี้เปามีเสื้อ หมูเด้ง
อ่ะมามาหมูเด้ง
เด้งหมูเด้ง นี่เสื้อหมูเด้งสีแดง แล้วก็มีเสื้อ เสื้ออะไรนะ
เสื้อไม่ครับ
ครับสีดำนะครับ เปาครับ มีแต่รองเท้ามีเสื้อไมครับแล้วเนี่ย มันต้องมีรองเท้าด้วยไหม
ใช่ครับ
มีครับ วันนี้หมอมาก็จัดรองเท้าไมครับ และป๊าป๊าก็จัดเป็นของขวัญวันเด็กให้อังเปาครับ และ ส่วนเจ๊ก็มีเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นรองเท้า Skechers นะคะ
เดี๋ยว
อืมของเจ๊มีของแถมด้วย
เดี๋ยวอันนี้ แถมเขาก็แถมของขวัญวันเด็กมาเป็นถุงอีกใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นของเจ๊ก่อนนะ นี่ครับอังเปาครับของอังเปา นี่เป็นถุงระบายสีค่ะ
อันนี้ครับ
ของ เอ่อ ของ Skechers นะคะ เขาจะแถมมาให้เป็นของขวัญวันเด็ก
อันนี้ก็ซื้อมาจาก Skechers เหมือนกันนะครับ
ของเจ๊จะมีของแถมด้วยนี่
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ซื้อมาจาก Skechers ครับ
ของเจ๊จะมีเป็นสติกเกอร์อย่างนี้เลย ไว้สำหรับติดรองเท้านะคะ ตรง เออ ตรงไหนก็ได้ที่รองเท้ามันว่าง อย่างเช่นตรงเนี้ยค่ะไว้ติดได้ นี่สติกเกอร์เขาจะเป็นอย่างนี้เลยนี่
หมดยังคะ
แล้วเปาถูกใจไหมครับ ของวันนี้ที่เปาได้ทั้งหมด ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
ขอบคุณป๊าป๊ากับมาม่าแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ที่ซื้อของขวัญมาให้พวกเรานะคะ
มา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 จะใหญ่ จะให้เราครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่อังเปาจะมาแกะกล่องสุ่ม ทุกคนลุ้นกับอังเปาด้วยนะ
ว่าจะได้ตัวอะไร บ๊ายบาย